สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีสร้างลิงก์แนะนำนะคะของ Digitpush นะคะ อันดับแรกเนี่ยเราล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปที่ตรงสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ จากนั้นก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะ ก็ไปที่ invitation นะคะ ค่ะ จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ส่วนนะคะ อันดับแรกจะเป็นลิงก์นะลิงก์แนะนำอันดับ สอง จะเป็นโค้ดนะคะโค้ดแนะนำของเราเอง อันดับ สาม จะเป็น คิว อาร์ code นะคะ อยากได้ตรงไหนไปใช้ก็ทำตรงนั้นเลยนะคะ ก็กดลิงก์นะคะ อ่า copy เสร็จละนะ จากนั้นนะเราก็อาจจะเอาไปวางนะคะ ที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ วางตรงโน้ตหรือว่าวางตรงนะคะ Messenger นะคะของเราก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ อย่างนี้ค่ะ นี่อันนี้คือลิงก์นะคะอันนี้ก็คือลิงก์แนะนำของเรานะคะสำหรับวันนี้ประมาณนี้สวัสดีค่ะ